สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับก่อนอื่นเลยต้องขอสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับและก็คุณผู้ชมทุกคนด้วยวันนี้มีตอนเดียวอีกรุ่นหนึ่งครับที่น่าสนใจและก็เป็นตัวรุ่นที่พี่ๆหลายๆท่านสอบถามกันเข้ามาที่ร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ของพวกเรามีรถเข้ามาแล้วครับเป็นที่เรียบร้อยถ้าเกิดใครดูคลิปนี้จบแล้วสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้โทรติดต่อสายตรงได้ทันทีนะครับแต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่ามีเข้ามาแค่คันเดียวเป็นตัวตอนเดียวเพลาเดิมใครมาก่อนได้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยและก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้อ่านขอขอบคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยอีกหนึ่งรุ่นครับอีกหนึ่งคันที่มันค่อนข้างที่จะมีคุณลูกค้าให้ความสนใจกันเยอะนะครับช่วงนี้เนี่ยในเดือนพฤษภาคมนะฮะตอนนี้มันก็ไล่มาประมาณกลางๆเดือนแล้วมีหลายคันมีหลายรุ่นครับและก็มีหลายยี่ห้อที่มีคุณลูกค้าต้องการที่ได้มาเป็นเจ้าของหรือว่าได้มาใช้บริการกับทางร้านของเรารุ่นนี้ถือว่าเป็นอีกคันหนึ่งนะฮะด้วยเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยมีหลายคน สนใจอยากจะออกรถพวกนี้ไปวิ่งไปประกอบอาชีพไปใช้งานต่างๆนานาใส่ตู้ได้ใส่คอกได้จดทะเบียนลงเล่มให้คือตอนเดียวที่ร้านของเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นตัวรถที่ขึ้นหน้าขึ้นตาหรือว่าเป็นตัวผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพ ค่อนข้างที่จะเป็นอันดับต้นๆของทางร้านเราเลยนะครับแล้วก็สิ่งที่คุณลูกค้าจะได้กลับบ้านไปเป็นสิทธิประโยชน์พิเศษหลายด้านหลายอย่างของแต่งครบ เรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคันนี้เป็น ISUZU D-MAX สามจุดศูนย์ ตัว S รถปี สองพันสิบแปด ตอนเดียวเพลาเดิมจัดทรงแล้วเรียบร้อยใส่ตู้แล้วเรียบร้อยแม็กใส่แล้วเรียบร้อย แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่ ยังไม่ได้ล้างหรือว่าทำความสะอาดตรงจุดไหนเลยทั้งสิ้นนะฮะสีขาวเดิมโรงงานสบายๆครับบริษัทก็ได้คลังชนคลังก็ดีหรือว่าเป็นแบบพวกโลจิสติกทั่วไปง่ายๆเลยนะครับที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นตัวรถปีใหม่การใช้งานน้อยตรงนี้คือเราไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะเลยถ้าเกิดเอาแบบชัวร์ๆเลยนะฮะสะดวกวันไหนเข้ามาที่ร้านแล้วมาดูตัวรถไปพร้อมๆกันและสุดท้ายเดี๋ยวไป test drive กับอันด้วยกันอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตัวด้านหน้าตรงนี้ในกระจังตัวรุ่นนี้เนี่ยอันจะชอบเป็นพิเศษเลยนะฮะเพราะว่ามันหล่อดีนะครับมันจะมีตัวเส้นริ้วกั้นกลางนะครับแล้วก็จะเป็นตัวลักษณะเหมือนตัวเขี้ยวสองชั้นส่วนสำหรับตัวโคมไฟหน้าตรงนี้เนี่ยเป็นตัวหลอดไส้เดิม Halogen reflector นะฮะตัดหมอกไม่มีนะครับตรงนี้สามารถใส่เพิ่มเติมได้ราคาไม่กี่บาทถ้าเกิดตัวตัดหมอกเนี่ยมันน่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับคราวนี้มันเป็นอย่างนี้ครับมันจะมีตัวโปรเสริมสามอย่างก็คืออย่างแรกฟรีค่าจัดค่าโอนสองวันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก ห้าพัน แล้วก็สามขับฟรี สี่สิบห้า วันเป็นตัวโปรเสริมเฉพาะในเดือนพฤษภาคมแบบนี้เท่านั้นนะครับมิถุนาเดี๋ยวเราค่อยว่ากันใหม่อีกทีนึงเรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันต่อเครื่องยังไม่ได้ล้างนะครับอาจจะมีในเรื่องตัวคราบเปื้อนฝุ่นอะไรแบบนี้บ้างเกาะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ทำความสะอาดนะครับ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ เครื่องเดิมไม่มีคราบน้ำเครื่องไหลเยิ้มนะฮะคันหน้าเดิมครับแก้มข้างเดิมเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆเดิมจากโรงงานหมดทุกจุดนี่คือแห้งๆเลยครับคุณลูกค้า เพจครบ ฉนวนกันความร้อนใต้ฝาโปรงสติ๊กเกอร์ต่างๆครบ สวยมากนะฮะค่อนข้างที่จะกริปเลยในระดับหนึ่งนะครับถ้าเกิดเราลองดูแล้วครับ ง่ายๆเลยตัวรถเปล่ากับตัวรถที่อุปกรณ์มันครบแล้วแบบไหนที่คุณลูกค้าอยากได้มากกว่าหรือว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าลองตัดสินใจดูว่าเอาเป็นตัวรถเปล่าเดี๋ยวตู้ใส่เองแม็กใส่เองจดทะเบียนลงเล่มเดี๋ยวผมไปดำเนินการกับตัวขนส่งเองตรงนี้ไม่มีใครเอาแบบนั้นอยู่แล้วครับมันก็ต้องจบมันก็ต้องครบในเรื่องของตัวความอำนวยความสะดวกสบายหลายอย่างมันก็ต้องครบถ้วนถูกต้องไหมครับคุณลูกค้าก็อยากให้มันมาจบที่เดียวแล้วมันก็ต้องจบเลยเราออกรถปุ๊บเราไปรับงานได้ทันทีเราไปวิ่งงานได้ทันทีหลายคนจะชอบแบบนั้นกันซะมากกว่า ตรงนี้แนะนำว่าครบหมดแล้วครับ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยที่เบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ เรามาดูด้านข้างกันต่อครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยตัว warranty ร้านนะฮะเรามีการรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับหกเดือนหรือว่า หมื่น กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนาน หนึ่ง ปี และก็บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อขัดสีเคลือบผิวคลีนนิ่งตัวรถกับคุณลูกค้าใหม่หนึ่งรอบก่อนส่งมอบถึงมือคุณลูกค้านะครับคันนี้ทรงดี ทรงดีนะฮะวัยรุ่นยางบางจัดไปนะฮะ ซี อี ยี่สิบแปดขอบสิบแปดนะครับแล้วก็รัดด้วยยาง สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด สวยเวอร์เวอร์นะฮะแม็กใหม่ยางใหม่น็อตล้อมีให้นะฮะเป็นตัวน็อตล้อไร้สีนะครับหรือว่าน็อตล้อสีนี่แหละน็อตล้อแต่งนี่แหละมีให้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันก็ต้องถอดออกอีกทีนึงเราเลยยังไม่ใส่น็อตล้อแต่งให้นะครับเอาเป็นแบบนี้ไปก่อนข้างหน้าเนี่ยประมาณ อืมห้านิ้วอันสอดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันกดให้จมลงกว่านี้ได้นะฮะขึ้นอยู่ที่ความพอใจของผู้ซื้อด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้มันกดจมกว่านี้อีกหน่อยนึงบอกได้เดี๋ยวจัดการให้นะครับส่วนของตัวไฟเลี้ยวเนี่ยอยู่ตรงแก้มข้างนะฮะกันสาดมีให้พร้อมนะครับใส่ตู้แล้วเรียบร้อยความสูงอยู่ที่สองเมตรสิบ กริบๆเลยฮะก็จะเป็นสเต็ปแบบตูดห้อยๆหน่อยถ้าเกิดเราบรรทุกบรรทุกอะไรประมาณนี้เนี่ยน่าจะ จมลงกว่านี้กำลังสวยเลยนะครับเพราะว่าข้างหลังนี่ประมาณสี่นิ้วสอด แค่นี้ก็ถือว่าเฟี้ยวแล้วนะฮะส่วนซีรีส์ยางก็จะเป็น สองหกห้า สี่สิบ อาร์ สิบแปด เช่นเดียวกันนะครับ ซี อี ยี่สิบแปด ก็จะเป็นตัวลายยอดนิยมนะฮะหรือว่าถ้าเกิดบางคนดูแล้วว่าเฮ้ย ที อี ก็ไม่ชอบเวลก็ไม่ชอบ ซี อี ก็ไม่ชอบถ้าเกิดตัวชุดนี้เนี่ยคุณลูกค้าสามารถเอาไป turn ร้านข้างนอกได้นะครับ มีลายแบบไหนที่เราโดนใจมีลายแบบไหนที่เราถูกใจมัน turn ได้อยู่แล้วอย่าลืมนะฮะคำว่าแม็กใหม่ยางใหม่ตรงนี้คือมันเป็นของใหม่ turn ยังไงก็ได้ราคาอยู่แล้วแน่นอนขึ้นอยู่กับความพอใจของคุณลูกค้าด้วยนะครับดูด้านท้ายกันต่อครับ สำหรับด้านท้ายนี่อ่าอย่างเช่นตัวคันนี้เนี่ยคันนี้อาจจะอธิบายคุณลูกค้าฟังอยู่อย่างหนึ่ง คือฝาท้ายเนียนๆเลยเกลี้ยงๆเลยนะฮะสติกเกอร์ไม่มีมันไม่ได้เท่ากับว่ารถมันโดนชนท้ายมานะครับ ตรงนี้อันอยากจะเรียนให้ทราบแบบนี้เพราะว่าบางคันเนี่ยมีสติกเกอร์แปะถูกต้องครับมันเป็นสติกเกอร์ที่มาจากโรงงานบางคันมีโลโก้อันนั้นคือเขาแปะใหม่นะฮะแต่คันนี้คือไม่มี คือในเรื่องของตัวกงตัวกาวที่มันแปะมาเนี่ยถ้าเกิดอีซูเดิมๆเนี่ยมันจะเป็นตัวสติกเกอร์ถูกต้องไหมครับมันไม่ใช่ตัวพวกแบบโลโก้ปั๊มและใส่กาวอะไรประมาณนี้ไม่ใช่นะฮะมันจะเป็นตัวสติกเกอร์คราวนี้ว่าในตอนที่เราขัดสีเคลือบผิวเนี่ยหรือว่าทำความสะอาดตัวรถเนี่ยมันอาจจะมีการหลุดลอกกันบ้างหรือว่าในเรื่องของตัวอายุของตัวกาวที่เขาติดมาเนี่ยมันอาจจะหมด นะฮะเพราะว่าเราอย่าลืมนะครับสภาพแวดล้อมต่างๆหรือว่าอุณหภูมิต่างๆของบ้านเราเนี่ยคือมันร้อนนะครับตรงนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะฮะไม่งั้นเนี่ยก็พาช่างผู้เชี่ยวชาญมาหรือว่าคนที่ดูรถพวกนี้เป็นพามาได้เลยแต่โดยเบื้องต้นอันบอกได้เลยว่าไม่มีแน่นอนนะครับเพราะถ้าเกิดคุณลูกค้าพบเจอเนี่ยเราก็ยินดีรับซื้อคืนจำนวนจำนวนอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ด้านหลังตู้นะฮะก็จะเป็นความสูงสองเมตรสิบนะครับมีตัวฟิล์มกันรอยเส้นกันซ้อนแสงแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเบรกด้านบนก็ใช้งานได้ตามปกติหมดทุกอย่างนะครับตูดห้อยๆเลยกำลังสวยเลยนะฮะนี่คือในส่วนของตัว body รอบนอกนะฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับ ส่วนของตัวด้านในนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเดิมๆจาก Isuzu นั่นแหละที่เราเคยเห็นกันนะฮะมันเสียอย่างหนึ่งนะครับตัวโฉมนี้เนี่ยภายในไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ จริงๆมันเป็นตั้งแต่พวกแบบออนงอนิวอะไรมาแล้วนะฮะเพราะว่าในเรื่องของตัวการตกแต่งพัสดุภายในเนี่ยหรือว่าพวกแบบอุปกรณ์อะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยคือมันไม่ค่อย ดูแบบสปอร์ตมากเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเขาเน้นในเรื่องตัวเฉดสีที่เป็นดำไม่ใช่ออกเทาๆแบบนี้เนี่ยเป็นดำเหมือนพวกแบบตัวพลิกโลกหรือว่าตัวโฉมใหม่เนี่ยโหสวยมาก บอกเลยว่าจะสวยมากนะฮะแต่จริงๆแล้วว่ามันไม่ได้มีผลกระทบต่อการใช้งานนะครับนี่คือความคิดส่วนตัวของอันเองเพราะว่าจะอยู่กับรถพวกนี้เนี่ยคือมันเยอะมากนะฮะเราดูทั้งตัวโฉมใหม่ด้วยดูทั้งตัวโฉมเก่าด้วยพอเราเห็นแล้วว่าเฮ้ยรถรุ่นใหม่ๆมันก็ต้องเป็นความสดความใหม่ใช่ไหมครับมันก็ต้องมีการตกแต่งเพิ่มเติมมาอันนั้นก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดพวกแบบโฉมเก่าแบบนี้เนี่ย คือเขาคงเสพไว้แบบตัวรุ่นก่อนๆนู้นมาเยอะสักเท่าไหร่นะฮะเพราะว่า Isuzu เนี่ยเขาไม่เน้นในเรื่องตัวออปชั่นหรือว่าความสวยงามสำหรับในเรื่องตัวภายในเขาเน้น body ด้านนอก รถต้องเนียนรถต้องกิฟรถต้องหล่อวัยรุ่นต้องชอบใช้ได้ทุกเพศทุกวัยมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดเป็นในแนวของ Isuzu นะครับแล้วก็ส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้าเนี่ยก็จะมีตัว Airbag นะฮะหรือว่าถุงลมนิรภัยคู่หน้ามาให้นะครับสำหรับตัวเครื่องเล่นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบหนึ่งดินเลย ธรรมดาเลยครับคุณลูกค้า มีที่เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ นะฮะแล้วก็ ยู เอส บี นะครับส่วนตัวแอร์นี่เป็นแบบปรับอนาล็อกแล้วก็เกียร์ธรรมดาเป็นแบบห้า speed นะฮะกระจกไฟฟ้านะครับ central lock มีให้แล้วก็ตัวมองข้างตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดมองข้างนะครับยังเป็นแบบ manual ล้วนๆอยู่แล้วก็ตัวเบาะเป็นแบบหกสิบต่อสี่สิบเบาะเนี่ยถือว่าดีเพราะว่ามันนั่งได้สบายถูกต้องไหมครับสมมติเราเร่งในเรื่องตัวการยกของเนี่ยหรือว่าเอาของลงจากรถเนี่ยมันก็ต้องใช้เด็กติดรถบ้างเด็กยกของบ้างอาจจะมีลูกน้องของเรานั่งไปด้วยสักสองคน หรือว่าคนนึงนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเบาะแบบนี้คือมันเป็นเบาะกว้างถูกต้องไหมครับมันนั่งได้สบายกว่าอยู่แล้วแล้วก็ในเรื่องตัวการนงการนอนอะไรประมาณนี้นะฮะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับพวกแบบถุงพลาสติกที่บังแดดเนี่ยคือยังอยู่เลยมันใหม่มากจริงๆครับคันนี้ไมล์สองหมื่นโล ตีซะว่า สามหมื่น ก็ได้รถปีสิบแปดไมล์สามหมื่นโลอันปัดขึ้นให้เลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเลขสวยมากเลยสองเก้าเก้าเก้าแปด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เลขสวยมากนะฮะ ประมาณนี้นะครับในส่วนของตัวด้านในจริงๆแล้วว่าถ้าเกิดเดี๋ยวล้างทำความสะอาดเสร็จอีกรอบนึงเดี๋ยวมารีวิวให้ดูใหม่อีกทีนึงนะครับเพราะว่านี้เรามาอัปเดตตัวรถก่อน ว่าถ้าเกิดในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ย สามพัน กับ หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ มีการสอบถามเข้ามาเยอะมากกว่าปกตินะครับเพราะว่าถ้าเกิดตอนที่เรามีรถเนี่ยโอ้โห คุณลูกค้าครับอะไรแทบเป็นแทบตายทำคลิปแทบเป็นแทบตายไม่มีคุณลูกค้าสนใจพอรถขายไปหมดแล้วมีคุณลูกค้าสนใจกันเยอะก็ไม่เป็นไรครับ ถ้าเกิดในเรื่องของตัวโอกาสหรือว่าเวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันคันนี้เราก็เลยมีเข้ามาใหม่คันหนึ่งถ้าเกิดดูคลิปนี้แล้วชอบนะฮะหรือว่าถูกใจอันก็รบกวนด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์หรือว่ากด subscribe นะฮะเดี๋ยวเราไปสุ่มกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันดีกว่าครับไป ก็เสร็จสับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันนะสำหรับตัวการอัปเดตรถเข้าใหม่นะครับคันนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเครื่อง สามพัน ตอนเดียวเพลาเดิมรถปี สิบแปด นะครับที่ร้านเราจะตั้งราคาขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทอันย้ำนะครับ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทตรงนี้ถ้าเกิดคุณลูกค้าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยไม่ต้องใช้เงินออกรถนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่อยากได้เอกสารตรงไหนในการออกรถเพิ่มเติมยังไงติดต่อเข้ามาตอนนี้เลยนะครับถ้าเกิดรถไปแล้วรถไม่อยู่แล้วมาเสียดายมาเสียโอกาสมาเสียสิทธิ์ที่หลังตรงนี้ไม่ได้นะครับรถสวยแบบนี้ต้องมาไวไปไวและก็ต้องรีบจองด้วยนะฮะสำหรับในส่วนของตัวคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับจริงๆเราดูกันไปเป็นหลายรุ่นหลายคันแล้วแหละจริงๆมันก็จะมีวนเวียนแบบนี้เข้ามาเรื่อยๆแต่ เราไม่รู้ว่ามันจะสวยแบบนี้หรือเปล่า จริงไหมครับคราวนี้แล้วว่าคันนี้อันรับประกันเลย confirm คุ้มแน่นอนนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนฝากกดไลค์เพจปฏิพัทธ์ออโต้นะฮะแล้วกด subscribe ช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราอีกหนึ่งช่องทางหรือว่าคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่ยังไงเดี๋ยวอ่านมารีวิวให้กับคุณลูกค้าดูอีกทีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดพี่ๆท่านไหนหรือว่าคุณผู้ชมท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้ามาจะทำให้คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ